เอาว่าไปกลับมาแล้ว เดี๋ยวถอยถอยตาถอยถอย เขาว่าไปกลับมาเลยอ่ะ ไปมาใส่รองเท้าก่อนเร็วๆมามาใส่รองเท้าก่อนย้ายสีออกอยู่เร็วๆเร็วๆมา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 ใส่รองเท้าก่อนมาใส่รองเท้าก่อน ขันเท้าเบิ่งเอา
ลงใช้ตั้งแหลมแหม่เอาขึ้นมาขึ้นมา น้องเพชรเอาขึ้นมาลูก ช่วยกันช่วยกันเอาช่วยกัน
พ่อ
ไม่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 มันจะทับตีน มันจะถูก
ไม่ยายตาเก็บไว้เลยตาเก็บไว้เลย
มันจะทับตีนเอา
คุณสุวรรณเพชรนอกสวัสดีค่ะ
นี่ มันจะร้องไห้แอะ
คุณมังออนส่งหัวใจให้คุณ นิ
ขึ้น
นิพาพร
ขึ้น ฮะฮะฮะ
คุณอบอุ่น สวัสดีจ้ายายสวัสดีค่ะ ประภัยพิษ <laughs> น้องโตไวค่ะยายใช่ค่ะ
ใจดี
วันนี้ยายก็เอาเสื้อผ้า
กลัวไหม
ออกแล้วก็แบบ
กลัวไหม
ยาแตนก็จะขอไปให้น้องนะคะก็เลยจะแบ่ง
กลัวไหม กลัวแล้วก็พอ ลุกขึ้น
ให้ก็ยายบีก็กลับบ้าน
อ่าให้น้องให้น้องให้น้อง
ก็จะยายบีก็จะไปให้หลานยายแตนก็จะแบ่งไปให้นะคะ ชุดที่น้องใส่ไม่ได้แล้วนะคะที่คับแล้วนะนะ
เอาขาขึ้น ขาขึ้น
ยายก็โละออกวันนี้
ขาขึ้น พอแล้ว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  อ่า อ่าพี่พี่ปล่อยมา
ดูทุกวันเลยขอบคุณค่ะ
ขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้น ขาขึ้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณ หลายๆเด้อพี่น้อง
เอาพี่ปล่อยลูกเอาพี่ปล่อยลูกเออ ลูกลูกลูกมาตาตาตา
ที่รัก กันที่รักที่รักกัน
ตาขึ้น
เออ
เอาลง เอาลงเอาลง แย่งขักแย่งเนี่ย เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
ยายฝากหอมแก้มสองแฝดหน่อย
อ๋อเจอทั้งหัวมาตั้งเลย
ได้ค่ะ คอยหอมจนดังคอยวืกมาแล้วนี่
จากนั่ง
เอาไปค่ะ นมเราไปกี่ลัง
มามามามันจะทับตีนเราลูกมา
<laughs> น่ารักเขาทำน่ารักเขาใส่หมวกสาวน้อยหมวกแดง นั่นน่ะ
เอาใส่ใส่ใส่
อ่ะ ฮึด อันน่ะเห็นเห็นยังไงเห็นไหนเห็นไหน mini heart ยายบีเออยายบีบอก mini heart อ่า
ไปใส่ให้น้องใส่ให้น้องเพชรด้วยปะ
คือดังปงลงปงลงเถอะเนาะไม่ไป
ไม่ได้ไปหรอกค่ะเก็บของใส่รถเฉยๆ
มา เฮ้ยมาใส่รองเท้าก่อน